สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะมาสองสีนะคะ ตัดริบบิ้นมาสองสีแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สิบสองเซนติเมตรนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ พับลงมา สิบสองเซนติเมตร แล้วรีดรอยพับตรงนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะตัดมาสี่เส้นเหมือนกันนะคะ เราจะตัดความยาวอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้นะคะ สีของริบบิ้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นเส้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานสี่กันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ นำริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงนะคะ สอดริบบิ้นเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ แล้วดึงกว้างๆนะคะ แบบนี้ แล้วดึงริบบิ้นออกมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้นำเหรียญมาวางแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เราก็ดึงนะคะ เส้นด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นด้านขวามือนะคะ แบบนี้เราก็รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำมุมนะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้ เราจะมาทำมุมด้านข้างนะคะ ทั้งสี่มุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็จะเริ่มทำเส้นด้านบนนะคะ เส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เส้นนี้จับลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงรวมไว้นะคะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย สอดนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้มุมสามเหลี่ยมแบบนี้ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดมุมให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้มุมแบบนี้ ทั้งสี่มุมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ แบบนี้มาสอดด้านล่างของเส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลย ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ สอดเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆจะตัดมุมให้แหลมก่อนก็ได้นะคะ จะได้สอดง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นสองเส้นคู่แบบนี้นะคะ เส้นสีเหลืองจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นสีขาวจะอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะมาซ้อนกันนะคะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้น คู่ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ คู่ที่สองทับ คู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองนะคะ แบบนี้ คู่ที่สี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ ทับกันแบบนี้ สี่เส้นค่ะ แบบนี้เลย จับลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้มือขวานะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลย พับลงมานะคะ ไม่ต้องหมุนนะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ เราจะไม่หมุนนะคะ เราก็จะพับลงมาเฉยๆนะคะ แบบนี้ เราจะดึงตรงนี้ มุมตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ ดึงนะคะ ดึงให้ริบบิ้นให้ตึงๆค่ะ ตรงฐานตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ฐานตรงนี้นะคะ ดึงให้ตึงๆนิดนึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เราจะไม่หมุนนะคะ เราจะแค่พับลงมาเฉยๆนะคะ พับแบบนี้ ลงมาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะปล่อยเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะ ปล่อยออกมาแบบนี้นะคะ แล้วสอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จับไว้นะคะ เส้นที่ยังไม่ทำนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้ แล้วก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากแนะนำให้ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นสีขาวปล่อยออกมายังไม่ต้องทำนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เส้นที่ยังไม่ทำเราก็จับไว้นะคะ แบบนี้ ปล่อยออกมาแบบนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงมุมนี้เลย สอดถัดกันไปจนครบทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ปล่อยเส้นสีขาวออกมานะคะ แบบนี้ เราก็ทำเส้นสีเหลืองนะคะ จับแบบนี้ค่ะ พับนะคะ แบบนี้ สอดมุมตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้เราก็ทำเส้นสีเหลืองนะคะ พับนะคะ สอดตรงนี้ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ให้เพื่อนๆไล่ดึงนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ดูมุมนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ ตรงนี้เลย กลีบที่เป็นปลายแหลมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมาทำแบบง่ายๆนะคะ เราจะจับแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนจับให้ถนัดมือนะคะ เราจะทำตรงนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ แล้วก็จะพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ นะคะ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดไปตรงๆตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จะให้ปลายริบบิ้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมนะคะ ให้เขาครอบแบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึง เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ แล้วสอดตรงมุมตรงนี้เลย ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นค่ะ เพื่อนๆสอดยากใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงแล้วให้กรวยตรงนี้นะคะ ครอบกับมุมสามเหลี่ยมนะคะ ให้เขาครอบลงไปตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้กรวยตรงนี้นะคะ ครอบตรงนี้ค่ะ ให้มุมแหลมตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย เขาจะครอบแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นนะคะ เส้นสีเหลืองออกนะคะ เส้นสีเหลืองทั้งสี่เส้นนะคะ ตัดออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนก็ตัดให้ชิดแบบนี้นะคะ ตัดออกทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัดเฉพาะเส้นสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ เราจะจับแบบนี้นะคะ เริ่มทำเส้นนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้นะคะ อ้อมริบบิ้นนะคะ มาตรงมุมแหลมตรงนี้ค่ะ อ้อมมาด้านหลังนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วสอดเข้าตรงกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ กลีบแหลมตรงนี้ค่ะ เข้าไปในมุมกลีบนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ใช้แหนบช่วยดัน ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง จัดกลีบนะคะ แบบนี้ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ อ้อมมุมปลายแหลมมาแบบนี้ค่ะ อ้อมด้านหลังนะคะ อ้อมด้านหลังปลายแหลมนะคะ แบบนี้ แบบนี้ สอดเข้าไปตรงกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ด้านบนนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆมีแหนบนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ใต้กลีบที่หนึ่งตรงนี้เลยนะคะ ด้านในกลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้เราก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นมาทางขวามือ อ้อมมุมแหลมตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงมุมแหลมตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงกลีบนี้เลย แบบนี้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ใต้กลีบตรงนี้เราก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างของเส้นสั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็พับนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ พับมาทางขวามือนะคะ แบบนี้ อ้อมเส้น อ้อมตรงนี้มาค่ะ อ้อมมุมปลายแหลมตรงนี้นะคะ อ้อมมุมแหลมตรงนี้มา แล้วก็ดันเหมือนเดิมนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันไว้แบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงกลีบนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ แล้วก็ดึง จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ตรงนี้นะคะพอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นด้านในตรงนี้ค่ะ มุมด้านในนะคะ ด้านในกลีบตรงนี้นะคะ เราก็ระวังจะโดนกลีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดค่ะ ระวังจะโดนกลีบด้านในด้วยนะคะ แบบนี้ ค่อยๆตัดนะคะ เฉพาะเส้นด้านในนะคะ แบบนี้ค่ะเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนเส้นด้านนอกตรงนี้นะคะ เราจะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดนะคะสอดแบบนี้นะคะ ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ ใช้เทปใสติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบประหยัดริบบิ้นนะคะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ